สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางตำลาวนะคะ แนวทางตำลาวของอาจารย์ปัญญานะคะ FC ถามหาของอาจารย์หลาย อาจารย์ให้แล้วนะคะ ให้ตั้งแต่หวยออกอาจารย์ก็ให้เลยนะคะ อาจารย์เป็นคนที่ให้แนวทางไวมากเลยนะคะทุกคน คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ รัฐบาลไทยนะคะ แอดก็ลงไปให้แล้วเนาะ ลงไปให้แล้วนะคะ อันนี้นะคะสำหรับท่านนะคะ ที่อยากมอบน้ำจงน้ำใจให้อาจารย์นะคะ อยากมอบน้ำใจ มอบค่าน้ำชาเนาะ ให้อาจารย์ก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เราก็ให้ก่อนเลยนะคะ ทุกคน นี่ช่องนี้บ่คือไผค่ะ <laughs> แอดก็ขอบคุณอาจารย์นะคะ ขอบคุณอาจารย์ปัญญา ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอาจารย์ปัญญานะคะ พอหวยออกแล้วนะคะ อาจารย์ก็ให้ปุ๊บเลยนะคะ ให้แนวทางปุ๊บปั๊บนะคะ ไม่มีกั๊กเลยนะคะ ทุกคน ไม่มีกั๊ก ไม่มีลีลานะคะ มีแต่แอดพวกเจ้านี่แหละค่ะ ลีลาอยู่นี่ บ่อัดคลิปจักเทื่อค่ะ <laughs> บ่อัดคลิปจักเทื่อค่ะ ตามสเต็ปค่ะ ตามสเต็ปนะคะ แอดก็ลงให้ไวอยู่นะคะ ลงให้ไวเนาะ มาดูกันนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ เข้าตัวเด่นนะคะ ผลออกนะคะ ผลออก 341 นะคะ 056 นะคะ 341 056 นะคะ น่าเสียดายนะคะทุกคน มันมีมาครบทุกตัวนั่นแหละค่ะ มีครบทุกตัวนะคะ แต่ว่าตำแหน่งมันไม่ถูกนะคะ หวยบ่อึดบ่อยากจังได๋จึงออก 1056 นะคะ พี่น้องทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ก็คือสิฮักกันโพดโพแท้เนาะ ฮักกันอีหยังกระดักกระดอค่ะ ไปกอดกันอยู่นะคะ เบิ้ลแล้วก็มาพี่น้องนะคะ พี่น้องวันจันทร์ก็จะเบิ้ลอีกบ่ หรือจะพี่น้องหรือจะศูนย์นะคะ ขอให้มาเป็นตัวเจาะตัวเน้นของเรานี่แหละค่ะ ตัวของอาจารย์ปัญญาเนี่ยก็ FC ก็ตามเยอะด้วยค่ะ หวยพลาดบ่ได้เด้อค่ะ ตัวเจาะเน้นๆนะคะ เผลอไม่ได้นะคะ เผลอทีไรมาทุกทีเลยนะคะ ทุกคน อาจารย์เข้าไปที่เด่น 5 นะคะ สายรูดนะคะ สายรูดช่วงนี้สายรูดจะรอดนะคะ ทุกคน เน้นและย้ำเด้อ สายรูดเท่านั้นนะคะ ที่จะรอด ทำไมบอก โอ้ เจาะยากค่ะทุกคน พอเราไปพี่น้องมันมาเบิ้ลค่ะ พอเราไปเบิ้ลนะคะ พอเราดักเบิ้ลนะคะ มันมาเรียงไปพุ้น เราดักเบิ้ลมันก็มาพี่น้อง มาตัวแต้ม 10 นะคะ พอเราดักแต้ม 10 มันก็ไปอีกค่ะ ไปหามค่ะ <laughs> ไปหามไปเบิ้ลอีกคือเก่าค่ะ มันก็มาพี่น้องนะคะ แล้วก็ดักไม่ถูกนะคะ บางทีทั้งแต้ม 10 ทั้งพี่น้อง ทั้งเบิ้ล ทั้งหามเนาะทุกคนเนาะ 0 แต้ม 10 พี่น้องอย่างเงี้ยนะคะ เวลามันออกมันจะชอบออกเหมือนกันนะคะ เราดักตัวนู้นมันมาตัวนี้ เราดักตัวนี้มาตัวนู้นนะคะ บาดนี้ถ้าสิซื้อเมิดซุตัวก็บ่ได้เด้ บัดหลุบค่ะ เข้าเนื้ออีกค่ะ ถืกกะบ่อนคุ้มทุนอีก ได้จกเพิ่มให้เขาอีก โอ้ย งึดหลายวะค่ะ ดักคือแอดนี่ว่ามันเสื่อน ว่ามันไปเก็บเห็ดปวกขยายเป็นโพนอยู่ <laughs> ย้ายเป็นโพนอยู่บ่ เอา อาจารย์ก็ให้ตัวเจาะตัวเน้นนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดค่อยตามเด้อค่ะ แนวทางไม่มีใครรู้จะมาตัวไหนเนาะ แค่อาจารย์ให้แนวทางนะคะ แอดก็ขอบคุณแล้วนะคะ FC ก็เอาไปเทียบกับเลขของตัวเองที่ชอบนะคะ สูตรของตัวเองที่มี FC เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาแล้วเด้เฮ้ย ว้าย FC ก็มีเซนส์เหมือนกันใน FC เนาะ บางครั้งบางครานะคะ เซนส์เราก็ทำงาน มันก็เป็นจังซี่แหละค่ะ ไปคู่มื้อหลายมันก็เริ่มมีเซนส์นะคะ คนเราทุกคนเนาะ มันก็เป็นจังซี่แหละจ้ะ ลองดูเด้อ จะเจอตัวที่ชอบที่ตรงใจค่อยจัดนะคะ มาดูของแอด มาดูของอาจารย์ปัญญา มาดูของร้านนี่ ดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นทิศเป็นทางไปว่าเลขมันชนกันไหม เจอเลขที่เราชอบไหมนะคะ หรือว่าจะมาชอบของอาจารย์ตัวที่เจาะตัวที่เน้นก็จัดไปเลยค่ะ จัดไป บ่มีไผว่าเนาะ บ่มีไผว่าไผหวงค่ะ แต่ว่าถ้าบ่ได้มาก็ <coughs> อย่าสิด่ากันนะ <coughs> โอ้ย ขออภัยค่ะ แอดก็ยากแต่นำไข้นำไอนี่ล่ะค่ะ เดิกๆ มาคิงฮ้อนโลดค่ะ จักเป็นอิหยัง เป็นบ่เซาจักเทื่อเนาะ เอามาดูนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ งวดวันจันทร์ที่ 23 นะคะ ซึ่งเป็นวันจันทร์ปราบเซียนนะคะ วันจันทร์ปราบเซียน โอ้ย คันคอค่ะทุกคน ขออภัยเด้อ 57 ค่ะ 57 อาจารย์ฟันที่ 5 นะคะ เลขอารมณ์ดีค่ะ <laughs> เลขอารมณ์ดี <laughs> อาจารย์ฟัน 5 นะคะทุกคน 52 56 58 นะคะ 72 76 78 ค่ะทุกคน อาจารย์เน้นให้ที่ 56 แล้วก็ 58 นะคะ <coughs> โอ้ย ล่างนะคะ ล่างอาจารย์ให้ที่ 47 ค่ะทุกคน ล่างอาจารย์ให้ที่ 47 นะคะ สามตัวบนนะคะ สามตัวบน 456 นะคะ 756 458 นะคะ 758 ค่ะทุกคน แคปเลยนะคะ ตัวนี้ของอาจารย์ปัญญานะคะ เอา อาจารย์เจาะน้อยตัวน้อยชุดนะคะ บางครั้งมาตัวเน้นเต็มๆ เลยนะคะ แต่เผลอไม่ได้ค่ะ จะชอบมาทีเผลอนะคะ เหมือน FC เผลอนะคะ เต็มๆ ค่ะ มาเต็มๆ เลย FC เผลอไม่ได้นะคะ ต้องดูค่ะ ไม่ไปก็ดูค่ะ โอ้ย เผลอบ่ได้ค่ะ ของอาจารย์ปัญญา เผลอทีไรออกทุกทีนะคะ หลายครั้งหลายครา FC ว่า เผลอทีไรมาทุกทีเลยว่าซั่น เอ้ย ยามเฮาบ่ตามนั่นมาดีดี มันสิเป็นจั่งซี้ตั๊วล่ะค่ะ นี่ล่ะเลข เพิ่นว่าเลขเนาะ มันสิเฮ็ดให้เฮาเสียดายเด้ค่ะ มันสิเฮ็ดให้เฮาเสียดายเนาะ เอ้า นี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญา เอาให้ได้นะ แต่ว่าวันจันทร์นะคะ วันจันทร์เป็นวันจันทร์ปราบเซียนนะคะ เป็นวันที่พวกแอดกลัวมากเลยนะคะ วันจันทร์นะคะทุกคน เพราะว่านะคะ วันจันทร์นี่ปราบเซียนอีหลีค่ะ สมชื่อ มันจะมาเบิ้ลมาหามไหมนะคะ มันจะเป็นตัวไหนคะ มาวันจันทร์นะคะ ไป 6 มา 9 ไป 9 มา 6 นะคะ ไป 0 มา 1 นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ วันจันทร์นะคะ ยิ่งไม่เบิ้ลก็หามนะคะ เพิ่นว่าวันจันทร์ปราบเซียนเนี่ยค่ะทุกคน ลองเบิ่งเด้อค่ะ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมามันมาพี่น้องนะคะ มันมาพี่น้องมาเบิ้ล มาเบิ้ล แล้วก็วันศุกร์วันส่งท้ายเลยนะคะ มาทั้งศูนย์มาทั้งพี่น้องนะคะ โอ้ ผู้ใดไปศูนย์ไปพี่น้องรวยเลยค่ะ อัน 23 นี่มีสิทธิ์ไหมคะ 23 นะคะ มีสิทธิ์ไหมคะ ขอถามหน่อยค่ะ มีใครจะไป 2332 ไหมคะ 2332 แอดมีสิทธิ์ไหมคะ แอดฝากถิ่มแหน่เด้อค่ะ แอดฝากเอาไปเผาแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดก็ได้ 2332 โอ้ย อย่าสิไปซื้อเด้อรถแบบนี้ อย่าไปซื้อเด้อทะเบียนรถเด้อ ไปเจอบ้านนั้นบ้านเลขที่ 2332 จังซี้ก็อย่าพากันเข้าไปอยู่เด้อจ้า โอ้ย จะแม่นมันบ่ออกคักจ้ะ โอ้ ข้อยละงืดเลยเฮ้ย เสียดกับสุยอยู่นี่แหละ มาทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวที่เราจับนะคะ ทุกคน มันก็เป็นจังซี่แหล้วเนาะ อ่ะ ลองดูค่ะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ของอาจารย์ปัญญา ของหลาน ของแอดนะคะ ชอบสูตรไหนจัดสูตรนั้นนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ลองเอาไปพินิจพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ เอาไปเป็นข้อมูลนะคะ ประกอบการตัดสินใจนะคะ เพื่อการลงทุนนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเด้อจ้ะ ลองเอาไปวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะ ของอาจารย์ปัญญาก็ดี ของแอดก็ดี ของหลานก็ดีนะคะ แล้วก็เจอกันนะคะ ชุดสรุปเย็นนี้นะคะ ไม่เกินทุ่มหนึ่งนะคะ ไม่เกินทุ่มหนึ่งแอดจะลงชุดสรุปนะคะ ตำลาวทุกสูตรให้ FC ได้ดูเด้อ ช่องแอดสรุปไม่เหมือนใครนะคะ สรุปก็คือเอาทุกสูตรมารวมให้ FC ดูเลยนะคะ ทั้งเลขดงเลขดับนะคะ งวดก่อนนี่ก็หลุดไป เอางวดนี้ขอให้เอาอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า